สามกิจกรรมที่คนมักจะทำเวลาฝนตก หลบฝนเป็นกิจกรรมไหมคะ
ก็ได้นะ
ก็ได้ก็ได้กิจกรรม
สามสิ่งที่จะทำเมื่อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคือเก็บห้าล้านให้พ่อแม่อีกคนละแสนทีเนี้ยเหลืออีกแปดแสน
ข้อสองอาจจะคิดว่าอ่ะแต่ว่ากูกินอยู่ แปลว่ากู
ไม่อยากฟังเลย
เออ
ไม่อยากฟังก็ได้ครับ
ไม่อยากฟัง
ไม่อยากเล่นไม่อยากฟัง
เธอเธอเพื่อนเราชอบ
คนไหนอะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
สวัสดี Billboard Thailand
อยู่กับพวกเรา Serious Bacon ในรายการ Snap Quiz
Snap Quiz เค้กค่ะ
เมืองครับ
จะคอยขัดขวางไม่ให้เธอพบกัน ถ้ายังไม่ฟังก็ข้ามศพฉันไป
สามสิ่งที่เรามักจะใช้คำว่าส่อง
ห้า
สะส่องสัตว์
สี่ สาม
ส่องไอจีจะนับทำไม <laughs> ส่องกล้อง
คำว่าส่องกระจกไม่ใช่สิ่งแรกหรอ
<laughs> เออ คิดไกลไปเนาะ
<laughs> สามข้ออ้างเวลาเพื่อนชวนไปเที่ยวแล้วไม่อยากไปหนึ่งติดงานสองนัดกับที่บ้านไว้แล้วสามขี้เกียจไปกันเลย อันนี้ไม่อ้างแล้ว
อันนี้สารภาพ
สารภาพ
เออสามอวัยวะที่มักจะอยู่ในเนื้อเพลง หัวใจ มือ สมอง
สามคำพูดที่คุณจะพูดถ้าอาหารที่เพื่อนทำนั้นไม่อร่อยแต่ต้องรักษาน้ำใจ
ต้องรักษาน้ำใจ
<laughs> เฮ้ยดีกว่าคราวที่แล้วนะ
เอ๊ะ พลังบวกพลังบวก
ดูมีพัฒนาการนะ
เชิงเกือบลบ
ดูมีพัฒนาการสองแบบเฮ้ยอันนี้น่าสนใจสามอันนี้เพิ่งถ่ายฟีดมาแล้วเห็น เอ ไอ ใช้คำตอบนี้
ว่า
ถ้ามีเวลาว่างแนะนำให้ลองดูวิดีโอสอนทำอาหารนะ
อันนี้พลังบวกเชิงลบ สามกิจกรรมที่คนมักจะทำเวลาฝนตก หลบฝนเป็นกิจกรรมไหมคะ
ก็ได้นะ
ก็ได้ก็ได้กิจกรรม
<laughs> การขับรถ นอน
กางร่ม
หลบฝนไง
อ๋อ
หลบฝน is like กางร่มปะ
ก็ไม่เชิงสามคำตอบที่คุณจะทำเมื่อรู้ว่าเธอชอบคนตลกถ้ารู้ว่าเธอชอบคนตลกก็จะฝึกเล่นมุกตะเลิดเอ้ยฝึกเล่นมุกตลาดเอ้ยฝึกเล่นมุกตลอดนี่
เออแบบนั้น
มันรู้ว่าเธอชอบคนตลกก็เลยต้องฝึกเล่นมุกตลอดฝึกเล่นมุกตลาดฝึกเล่นมุกตลอด
สามกิจกรรมที่คนมักจะชอบทำในรถ ฟังเพลง ขับรถ กินข้าว
อ่า
ค่ะ
สามสิ่งที่จะทำเมื่อถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเก็บครับอย่างแรกเลยรู้สึกว่าต้องแบ่งเก็บก่อนสองให้พ่อแม่แล้วกันคือเก็บห้าล้านให้พ่อแม่อีกคนละแสนทีเนี้ยเหลืออีกแปดแสน
เออเออ
อีกแปดแสนเก็บไว้กับตัวเป็นเงินเพื่อลงทุนและต่อยอดครับ
สามความในใจของคุณเมื่อเพื่อนบอกว่าไม่กินหรอกเดี๋ยวอ้วน แหม <laughs> ข้อหนึ่งอันนี้คือแหม ข้อสองอาจจะคิดว่าอ่ะแต่ว่ากูกินอยู่แปลว่ากู
อ้วน
<laughs> ข้อสามดีจังเพื่อนรักสุขภาพ <laughs>
สามสิ่งที่เพื่อนยืมไปใช้แล้วไม่คืนทิชชู่ครับเอาไปเลยไม่ต้องคืน
เออใช่เออถูกถูก
เชิญเลย <laughs> ปิกกีตาร์ครับในวงนี้มือกีตาร์ผมชอบยืมปิกไปแล้วก็เอาไปเลย แล้วก็ ยังลบครับเอ่อบีมที่ตอนปสองคุณยังติดค้างยังลบ
โอ
ยี่ห้อ้ตัว พี กับผมอยู่นะคุณ
นี่คาใจจนถึงตอนนี้เลยเหรอปสองอะ
<laughs> ไม่เหมือนรู้เลย
สีชมพูเหรอ
ใครทิ้งใครก่อนวะหน้าจอคอม
เออหน้าจอคอมปะ แล้วแล้วเป็นไอคอนเหรอใช่ใครทิ้งใครก่อนปะใบ้ได้ไหมคะ แบบ
ไม่ไปไม่ไปบ้าบอ
มันคือปลั๊กไฟในห้องสีชมพู
เพลงที่มีความเป็นไปได้ในการเป็นสีชมพู มีปลั๊กไฟด้วย
แล้วข่าวไทยฉันที่อะเกี่ยว
เกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยเพราะนี้เป็นลักษณะปลั๊กของประเทศไทย
ใช่ใช่ เอ็ม วี ที่ไม่ใช่ไทยแล้วก็มีอยู่อันเดียวแหละ
<laughs> คือจริงๆเนี่ยการที่เห็นเป็นสีเนี่ยบางทีมันเปิดมามันอาจจะไม่ใช่สีชมพูได้ อาจจะเป็นการหลอกล่อ
เป็น white balance
เป็น <laughs> รักเขาแทนฉันทีดูเป็นไปได้มากต้องตอบแล้วไป
อ่ะรักเขาแทนฉันทีค่ะ
ตั้งแต่เพลงแรกเลยนะ
ผิดตั้งแต่เพลง
ผิดตั้งแต่
ทำไมต้องมาวิเคราะห์ปลั๊กไฟด้วยเนี่ย
ใครทิ้งใครก่อน
ย้ำย้ำอยู่กับรถไฟ
ใครทิ้งใครก่อนนี่ฮะฮะเธอเธอเพื่อนเราชอบปะ ในคาเฟ่
อ๋อ เออก็ดูเป็นตลกคาเฟ่อยู่นะ
ตรงห้องที่ไหนนั่งอ่ะ
ไป
เออเธอเธอเพื่อนเราชอบ
คนไหนอ่ะ
ไม่ใช่
เอ้ย
<laughs>
ต้องปล่อยชื่อเพลง
อ๋อเฉลยไปแล้วนะ
เอ้ย
เราเลิฟและ
เอ้
เอ้ย
ยไงเออเราไม่ได้นึกถึงเพลงนี้ได้ไงวะ
ไปอยู่นี้ครับ
เออว่ะ โอ้นี่ง่ายเลยแฟนฉันเลย
อันนี้แฟนฉันแฟนฉัน
ผมจำ prop ได้
เราจำได้มันเป็นสีสันอย่างงี้สรุปผิด
มันมัน ไม่มันมี prop อยู่
ใช่แฟนฉัน
มันแปะอยู่หลังไอซ์
ใช
เนี่ย
่
เย
เนี่ยแฟนฉัน
แหมข้อแรกทำน้องใจเสีย
ให้ ให้มีกำลังใจ
ให้กำลังใจ หลอกหลอกให้ตายใจ
เฮ้ย โหโคตรง่ายก็ต้อง
ตัดแว่นปะ
ที่พี่ตัดแว่นไง
เออเป็นพวกแบบครัวอาหารไง
มันในครัว
มามา
เป็น palette นี้เรา
หรือ
คุ้นอยู่
แต่มันดูใช่นะมันเป็นการเกรดสีแบบนั้นติดเขียวนิดนึง
ใช่ไหมมันเป็นใช่ใช่
ในทีมันไม่มีชมพูเลยต้องมันออกเขียวอะ
ใช่
พี่พี่ตัดไว้ให้หน่อยครับ
แน่ใจไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ พี่พี่พี่ไม่มีความสุขแล้วอันนี้
ไม่โอเคละ
แน่ใจนะฮะ
แน่ใจมาก
แน่ใจ
แน่ใจก็ถูกครับ
เย
เอ๊ะเห็นไหม้ว่า เอ็ม วี เนี้ยมันจะติดเขียวมาก
จะกลับไปดีกับเขาก็บอก
เฮ้ยเออใช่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 จะกลับ
อุ้ย
อันนี้เป็นฉากฉากซิงค์อ่ะ
มัน มันคือซีนที่
ไม่ใช่ช็อตซิงค์อ่ะ
ประตูชั้นบนที่อยู่หลังพี่ไม้
อ๋อพี่ไม้
เออจะกลับไปดีกับเขาก็บอกค่ะ พี่พี่เขาไม่มีความสุขแล้ว
<laughs>
พี่พี่เขาอยากไปแคปมาใหม่ละ
พักพักกองครับ
อ่ะผม เห็นไหมบอกแล้วว่าช็อตซิงค์
นี่ยังอยู่กันละไม่ซีนพี่ไม้ก็นั่งอยู่ฝั่งนี้แหละเออ
อ๋อใช่แต่ช็อตซิงค์ไง มีเพื่อนดีเด่นแน่นอนตื้อๆนี่คือเพื่อนดีเด่นเลย
ตู ตูตูตู
เอ่อกับกำลังตัดไอ้ไม่พิเศษผมขออีกรอบได้ไหมครับ
ฉันว่าเพื่อนดีเด่นมันดู
ไม่มันมีอ๋ออ๋อมันอาจจะมีเพลงเดียวหรือสองเพลงก็ได้
ใช่
ขอขออีกแค่รอบหนึ่งครับ ก็ต้องเป็นเพื่อนดีเด่นแน่นอนอันนี้
เพื่อนดีเด่นปะเอ้ยหรือแฟนฉัน
ไม่เพื่อนดีเด่น
เพื่อนดีเด่นลองดู
เพื่อนดีเด่นครับเพลงเดียวเลยอ่ะ
มีสองเพลงครับ
มีสองเพลงด้วยเห็นไหม
หรือแฟนฉัน
ไม่แฟนฉันด้วย
อ่าอ่าเชื่อเชื่อคนทำดนตรีไหนลองดูซิ
ไม่พิเศษกับเพื่อนดีเด่นครับ
ไม่พิเศษกับเพื่อนดีเด่น
ถูกเพลงเดียวครับ
โอ้ยถูกเพื่อนดีเด่นแน่เลย
เพื่อนดีเด่น
อีกรอบได้ไหมครับ ตื้อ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  Lovely ก็เป็นไปได้
Lovely ก็
อ่ะลองลองลอง
ดู หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง you are lovely ค่ะ
กับเพื่อนดีเด่น
ไม่พี่เขาพี่เขา
ไม่น่าใช่
เขาเริ่มเขาน้องเขาเริ่มจับสังเกตพี่แล้ว
ไม่ยังไม่ใช่ครับ
แล้ว
ขอขอขออีกสักสักหน่อย มันเหมือนแบบตื้อ
มันมีตุกตู
ไม่อยากฟังไป
เออ
ไม่อยากฟังก็ได้ครับ
ไม่อยากฟัง
ไม่อยากเล่นไม่อยากฟัง
ไม่อยากฟัง
ถอดใจเริ่มถอดใจ
ถูกไหมครับ
ไม่อยากให้ถูกได้ไหมครับ
เอ้ย
ถูก
เย
เย
ครับ
้
้
บอกกันทำไมว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีกับเธอเท่าไร บอกกันทำไมให้รู้ว่าดีแค่ไหนก็ไม่ได้หัวใจ ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอบอก ไม่ว่ากี่คำพูดที่เธอคอยอธิบาย เธอ
อันนี้
โอ้โหสโล
สลีสลินปะ
สโลไม่เหลือชิ้นดีเลย
คำว่าอะไรวะ
<laughs> สอเสือ เสือ
หรือมันคิดได้แต่ฝากฉันมาทำ
สามเหรอ
มันก็ทำ
สาม คำว่าอะไรยังฟังไม่ออกเลย
แซ่ ขออีกทีได้ไหมคะ
พี่มีความสุข
กลับมามีความสุขอีกครั้ง
พี่มีใบ้ไหมคะ
เอ็ม วี ถ่ายในบ้านครับ
แป๊บหนึ่งไม่อยากฟัง
ในแป๊บหนึ่งไม่อยากฟัง
งั้นลองแป๊บหนึ่งค่ะ
แต่คิดอยู่ว่าท่อน
ถูกครับ
อ๋อถูก
เฮ้ย มันมีท่อนเดี๋ยวมันไม่ใช่สอเสือวะ
เพราะว่าเสียง เออหรือมันไม่ใช่สอเสือแต่
อย่าเพิ่งกลับเลยได้ไหม ถ้ายังไม่ได้ไป เรามีเรื่องที่ต้องคุยกันอีกไหมไม่แน่ใจแต่อย่าเพิ่งกลับเลยได้ไหม
เฮ้ยรักเขาแทนฉันที
หรือจะกลับไปดีเขาก็บอก
ไม่ดนตรีฉันจำได้
เออเออรักเขาแทนฉันที
มันคือสุดท้ายคนที่ไม่อะไรแถวๆนั้นนะพีฮุกอะไรเงี้ย
ถูกรัก
รักเขาแทนฉันทีครับ
อ๋อจะถามว่า เอ็ม วี จังหวะเนี้ยเป็นภาพอะไรครับ
โอ้ เฮ้ย อยู่ในห้อง present งาน
โอ้
ใช่ใช่
ถูกด้วย
ใช่จริงเหรอครับ
จริงครับ
เฮ้ยใช่ด้วย
ฝากเธอไปรักเขาแทนฉันที เพราะในวันนี้เขาเดินเลือกเธอ เธอคนที่แสนดีอย่างเธอ take care เสมอเขาจะไม่รักได้ไง
อันนี้กี่เพลงคะ
เพลงเดียวครับ
โอ้ย speed up ซะไม่เหลืออะไรเลยทำไมนึกถึงอย่าไปรักเขาเลยเธอวะตื้อตื้อ
ตื้อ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 ปะตึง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 
เออ อะไรอารมณ์นั้นน่ะ อย่าไปรักเขาเลยเธอครับปิดได้เลย
ผิดได้เลย
เออ
ถูก
อ
เอ้ย
ครับ
เห็นไหมมัน่เอ้ยมันแบบมันเหมือนได้ยินอะเออ
าตึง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 
โปรดอย่าไปรักเขาเลยเธอ ทั้งหมดใจที่มีอย่าให้เขาเลยเธอ เขาไม่คู่ควร
เฮ้ยเป็นท่อนที่ลองด้วยกัน อืมอืมมันน่าจะเป็นคำที่แบบลงท้ายด้วยนอนหนู เวลา reverse ก็ดูเป็นเพลงแฟนฉันเพราะอันเนี้ยจะประมาณคีย์ E flat
ฉันเป็นแฟนฉัน
ซึ่งแฟนฉันนะเป็นเพลงที่เป็นคีย์ E flat พอดีตอบเลยแฟนฉันครับ มันคำไหนไม่รู้แหละ
ไม่ใช่
<laughs>
ขออีกทีได้ไหมคะ
ฉัน
ในฝันกี่ล้าน
เออเออก็คงใช่นะ
ในฝันกี่ล้านเธอ กี่ล้านดวงดาว
ผิดครับ
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้ยากจริงว่ะ
ไม่ใช่กี่ล้านดวงดาวอะมีอะไรอีกอะ อะไรอะ
มีอะไรบ้างอีก มีอะไรบ้างอีก
ร้องสองคนครับ
แหม เฮ้ยขอขอฟังอีกรอบนะครับ
ได้
พบกัน
อ่ะ
ใช่ไหมนะใช่ไหมนะ
เราเราต่อไอ้ไหนศัตรูหัวใจค่ะใช่ไหม
ถูกครับ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่คิดไม่ได้คิดถึงอะไรอย่างนี้เลย
ไม่ได้นึกไม่ได้นึก
เออ
จะคอยขัดขวางไม่ให้เธอพบกัน ถ้ายังไม่ฟังก็ข้ามศพฉันไป
เพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรานะคะ ชื่อว่าศัตรูหัวใจนะคะ Your Worst Enemy นะคะ เป็นเพลงสำหรับคนที่ไม่อยากเห็นเธอกับเขารักกันค่ะ สามารถไปฟังได้แล้วในทุกช่องทางสตรีมมิ่งแล้วก็ดู เอ็ม วี ได้ใน YouTube Box Music นะคะ เราเอาภูมิกับไนท์วง Atlas มาเล่นตบตีกันนะคะ
<laughs> และเร็วๆนี้นะครับ เรากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อีกหนึ่งครั้งของพวกเรานะครับ จะชื่ออะไรจัดที่ไหนเล่นวันไหนก็รอติดตามกันได้ทุกช่องทางของพวกเรา Serious Bacon Band ครับผม